พี้ดอกใหญ่ๆ ก็มีเด้อ พี้อะจ้า <laughs> อร่อย อร่อยอยู่ค่ะ ซดทีละสองเลย พี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง จักเป็นแนวใด หิวแฮงพี่น้องเอ้ย มา มื้อนี้ขอเสนอเมนู แกงเห็ดระโงกกับแจ่วปลาแดกพันปี แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อุ้ย มันฟุ้ง <laughs> พี้ ไรซ์เบอร์รี่ เบอร์เลอร์ กับอันนี้ <laughs> ว้าย เนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เนื้อไก่ฉีก เบิดแต่จับกะเหี่ยโลด เหี่ยไปสิ ทุเรียน ลดความอ้วน <laughs> ซดฮ้อนนำกันจ้ะ ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง บ่กล้ากิน ฮ้อนไหม ไข่อร่อยแหละ แซ่บ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างดี แซ่บ ซดฮ้อน แข็ง ซื้อไว้ถ้าน้องสาวจ้าพี่น้อง ลาวก็บ่มาเอา พ่องเห็ดเผาะ พ่องอึ่งไข่ หมูแกงกินเลย แจ่วปลาแดก ข้าวเจ้ากับปลาแดก อุ้ย คือแซ่บคักแท้ ขาลาว อุ้ย มื่น ไข่ ผักขาใส่แบบนี้เลยค่ะ ผักขา หรือว่าชะอม ม่วนเลย แซ่บแท้เนาะ ขาลาว ฮ้อนๆ แซ่บแท้ หลายปีจ้า บ่ได้กินโดนเหรอ ปีนี้หัวแต่ได้กินจ้ะ ถ้าน้องมาเอาก็สิบ่ได้กินดอก <laughs> ซื้อไว้ถ้าเขา ปลาแดกบอง เบิ่งดอกพี่น้อง นี่ มื่นลุดลิดลุดลิด ลอยลายลอยลาย มันสดกินนำหญ้านี่ กินนำหญ้าบ่กล้ากินเลยจ้ะ <laughs> ไข่ อร่อยมาก รถก็แล่นคือเก่าจ้ะ บึนบั่นบึนบั่นคือเก่าอะ รถเนาะ ตะไคร้ มึนๆ ไข่เพิ่น พี้ดอกใหญ่ๆ ก็มีเด้อ พี้อะจ้า โอ้ ฮ้อน แพงแพงจ้า เห็ดซุมื้อนี้ ป๊าด ฮ้อน ผักขาอ่อนอ่อน แซ่บผักขา หิวแฮงจ้าพี่น้อง โอ้ย เมื่อย มื้อนี้วันเสาร์ เนื้อแตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ ไข่แล้ว อร่อยอะไรอยู่ค่ะ ซดทีละสองเลย <laughs> แป้งปลาแดก อร่อยนะคะ โอ้โห แซ่บแฮงพี่น้อง โลหนึ่งจ้ะ ต้องฮ้อน ป๊าด เหี่ยแตก ขาแล้วแซ่บแซ่บ ไข่อร่อยแหละ มาเด้อพี่น้อง ฮ้อน ตบท้ายด้วยบักทุเรียนพี่น้องเอ้ย เพีย แล้วก็อ้วนแนวใด พู้นแล้ว โอ้ย แต่มันหอมสดชื่น มีแฮง แบบไก่ฉีกบ่ค่ะ แบบนี้เพิ่นเอิ้นเนาะ นะคะ แซ่บคักเด้อ